ทั้งคู่ขึ้นไปอยู่บนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงพี่นุ้ย
ฉันมาทำอะไรบนนี้ ขึ้นมาทำอะไร
พี่ชูศรีนะครับ
เมียจะรู้หรือเปล่าว่าผัวมาลำบากขนาดไหน
และกติกาของเกมนี้ครับพี่นุ้ยและพี่ชูศรีจะขึ้นไปบนสลิงนะวู้ดดี้จะมีหัวข้อเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะฮะแล้วก็จะให้ปุกกี้แล้วก็ฟางเนี่ยเดิมพันกันว่าคู่ของเราเนี่ยจะบอกประเภทของหมวดหมู่นั้นได้มากเท่าไหร่ในเวลา สามสิบ วินาทีด้วยการขอสู้ท้ากันไปมาจนรู้สึกว่าอีกฝ่ายเนี่ยน่าจะทำไม่ได้จึงขอท้าถ้าฝ่ายไหนตอบครบตามจำนวนนะครับฝ่ายตรงข้ามร่วงทันทีใครร่วงสามครั้งก่อนถือว่าแพ้พร้อมนะครับปุกกี้และฟาง
พร้อมค่ะ
ทั้งคู่พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
คำถามหมวดแรกคือจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนอนหนูครับ
โอ้โห
คิดว่าภายในสาม
ดูหน้าแล้วคือ ชื่อเดียวกับพี่นุ้ยเลยนอหนูเพราะฉะนั้น
สู้ที่
สิบค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้เอาซะเยอะเชียว
<laughs> ยังไงครับฟางจะสู้หรือจะท้าครับ
อ่ะสิบสองแล้วกัน โอ้
สิบสองนะครับ
ค่ะ
ปุกกี้
สองโหลเลยไหมพี่
โอ้ย ผมบ้าไปแล้วโอ้โหทุกวันนี้เดินออกจากบ้านยังหลงเลย
ยังไง
ต้องสู้ค่ะพี่สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ครับสู้ที่สิบสี่ฟางครับสู้หรือท้า
ยอมค่ะ
ท้าครับ
อ่ะดีแล้ว
หา
พี่นุ้ย
ครับ
เริ่ม
นครราชสีมา
อืม
นครปฐม
ค่ะ
นครศรีธรรมราชนครนายก
ค่ะ ว้าว
เอ่อ นครสวรรค์
ค่ะ
น่าน
ค่ะ
นครพนม
เออ
เออ
นครปากเกร็ด
อันนั้นมันอำเภอ จังหวัดมันอะไรคะพี่
นนทบุรี
เออสู้ๆพี่หนุ้ย
นนทบุรี
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
พี่นุ้ยต้องล่วงนะครับในรอบที่หนึ่ง
เฮ้ย
ล่วง
โอ้ย
หนุ่ยยังอยู่ไหม
อยู่พี่
มาที่บทสองครับอวัยวะที่มีขนครับ
โอ้โห
สิบไปเลยค่ะ
โอ้
โอ
โหตั้
้
สิบนะฮะ
งกันเยอะๆงั้นเลยอะ
สู้เท่าไหร่ครับปุกกี้
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ได้อยู่อ่ะสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับฟางสู้หรือท้า
ฟางปล่อยให้มันเล่นไปฟาง ฟางอย่าสู้
สู้ที่
ฟางจ๋ามึงเชื่อ
สิบสามค่ะ
สิบสาม
พี่
ท้าเลยท้าเลยท้าเลย
ท้าเลยครับ
ท้าเลย
พี่ชูศรีจะต้องพูดให้ได้สิบสามข้อภายในสามสิบวิเริ่ม
เอาเลย
หัว รักแร้ หน้าแข้ง คิ้ว หู จมูก อ่าสมกายกุ่งกิ่งไม่มีอันนี้ไม่มี ตา ก้น อ่า บักเคย
ต้องร่วงนะครับพี่ชูศรี
เอาแล้ว
ครับ
เสียวไหมอ่ะ
โอ้
มาที่ข้อสามครับสัตว์ที่มีหางครับ
สัตว์ที่มีหางนะคะมีเยอะเลย
สู้ที่เท่าไหร่ครับ
สู้ที่เก้าค่ะ
สู้ที่เก้าฟางยังไงสู้หรือท้าดี
พี่ชูศรีไหวไหมจ๊ะ สู้หน่อยเนาะสู้หน่อยเนาะ
สู้ที่
สิบเอ็ดค่ะ
บุกกี้
สู้ค่ะ
สู้ที่
สิบห้าค่ะ
โอ้ย
สู้หรือท้าครับฟาง
จะไปหามาจากไหนทั้งหนาเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ฟางบอกว่าท้านะครับสัตว์ที่มีหางเริ่ม
ช้างม้าวัวควายเสือเอ่อเอ่อหนู แมว ยีราฟยีราฟกระต่าย
อืม
จิ้งจก
อ่า
จิ้งเหลนกิ้งกา
อ่า อ่าขี้กระปอม
ไม่อย่ายุ่งสิอย่ามายุ่งเอ่อ อะไรวะ
เออโอ้
จระเข้
เออ
เออ โอ้
น่าเสียดายมากๆพี่นุ้ยได้เวลาล่วงแล้วล่ะครับ
ค่อยๆปล่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงยัง
ยังยังค่ะ
ยังยัง
โอ้ย
หมวดต่อไปคือของใช้ที่มีเสียงคุณฟางครับ
ใช้ที่มีเสียง
ของใช้ที่มีเสียง
คิดว่าพี่ชูศรีสามารถตอบได้กี่ ข้อ
อ่ะแปดข้อก่อน
สู้ที่แปด
สู้ที่แปดนิ่มๆก่อน
สู้ที่แปด ปุกกี้ครับ
สิบค่ะ
สู้ที่สิบนะครับ
ใช่ค่ะ
สู้ที่เท่าไหร่ครับ
อ่ะสู้ที่สิบสามเนาะ
เฮ้ยอย่าไปยอม
ไหวใช่ไหมพี่นุ้ย
สิบสาม
ท้าดีกว่าท้าดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้ ท้าเลยครับพี่ชูศรีฮะ
อ่า
อ่ะ
เริ่ม
กลอง ชิงชาบ ชิงกีตาร์เบส
อ่ะ
คีย์บอร์ด
อ่ะ
เปียโน
โอง
ซอ ซึงขลุย
โอ้
ทรัมเป็ต
โอ้โห
แซกอันโตโซโฟโน
โอ้โห
ครับ
โอ้ สุดยอดเลย
เอาละครับ
นิดเดียว
สรุปว่าผู้ที่แพ้ในเกมนี้ก็คือพี่นุ้ยพี่นุ้ยต้องล่วงนะครับ
ถึง
ฮะ นุ้ย
นับสาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
เหินฟ้า
ยินดีด้วยกับทีมที่ชนะนะครับ
สีแกงสีแกง
วันนี้ Woody และ ดี เอส Thailand เห็นทั้ง สี่ คนเล่นเกมกันสนุกสนานมากเลยนะครับ อยากให้ทั้ง สี่ คนได้ไปท่องเที่ยวกันที่ภูเก็ตเพื่อให้ความเป็นเพื่อนของทั้งคู่ ทั้งสองคู่เนี่ยนะครับกลมเกลียวแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ที่ห้อง Deluxe Sea View เป็นเวลา สาม วัน สอง คืน พร้อมอาหารเช้าที่ The Westin Sare Bay Resort and Spa ภูเก็ตครับ